ความชอบในตัวลูกสาวคนนี้
เป็นนักธุรกิจที่เก่งเปรี้ยวเราต้องสนับสนุนค่ะ
ก็คือแซ่บใช่ไหมล่ะคะแม่
แซ่บ
ขอบคุณค่ะ พี่ก้อยสวัสดีค่ะ
คุณสมแปรภูวศักดิ์ค่ะ
เอ้า ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้คุณแม่สวยมาก
เออมันไม่มีคอนแทคกัน
เออแม่แท็กมาดูแท็กมาด้วยหนูเดี๋ยวคอไปตอนนี้ดารานะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รุ่นพี่ฉันที่มหาลัย สวยนะยะมาก็ไม่บอก เฮ้ยอย่าลืมฉันได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะพี่นะ
วัยรุ่นทำยังไงว่ามา
ผิดด้าน ไม่เอาชื่อ
ไม่มีชื่อค่ะ เฮ้ยเอาน้ำเอ็ดน้ำเอ็ดอยู่ไหนเอาไม่ได้เอาบอกมาอีกโอ๊ยโอ๊ย ชี้ถ่ายด้วยนะ ไม่ชี้ถ่าย อ้าวทำไมอันนี้สวยจังอะงง ทำไมในรูปไม่เหมือนตัวจริงอ่ะเรากดอะไรต่อเดี๋ยวพี่เขาจะขอถ่ายรูปมาดูด้วยต่อ รูปละยี่สิบมาสร้างเก็บเงินด้วย พี่เขาบอกแต่ก่อนถ่ายฟรี เอาใหม่ได้ปะเอาใหม่ได้ปะ
ผิดด้าน
ได้ได้ได้ค่ะ มันไม่มี
หมดยัง
ยังไม่หมดเลยอีกรูปหนึ่ง
เอายังไงเล่าพูดความรู้สึกหน่อย
ก็งานวันนี้นะคะ เรียบร้อยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็เอาจริง ๆ กว่าจะมาเป็นนับในทุกวันเนี้ยนะต้องขอบคุณลูกค้า ขอบคุณคนรอบข้าง ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณทีมงานนับเอสทีมงานการตลาด ทีมงาน TikTok ทีมงานทุกคนเลย กว่านับจะมีวันนี้มาได้นะคะ แล้วก็สำหรับปีหน้านะบอกเลยว่ามีสินค้ามาเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ที่นับขออุบเอาไว้ก่อน นับยังไม่บอกว่าเป็นใครแต่ว่าพรีเซนเตอร์คนนี้ก็คือเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วนับก็จะสัญญาว่าจะออกสินค้าดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ลองใช้กัน เพราะว่านับเนี่ยทำสินค้ามานับเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนรู้ว่านับอะเลือกคัดสรรสิ่งดีๆมาทั้งนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ